เดี๋ยววันนี้เรา จะมาเที่ยวหาด น้ำริน ซึ่งหาดน้ำรินเนี่ย จะอยู่ห่างจากหาดพยูนประมาณ 2.6 กิโล นะครับ เป็นหาดที่แลดูแล้วสวยเลยทีเดียวใกล้มาถึงแล้วนะครับใกล้มาถึงแล้ว เอาละมาถึงแล้วนะครับ มาถึงแล้ว เอาละครับถึงแล้วนะฮะถึงแล้วเดี๋ยวเราไปชมหาดกัน ครับ นี่แหละฮะหาดน้ำริน เป็นหาดที่ หาดขาวนะทรายขาวมากเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวให้ท่านดูนะครับ คุณก็มาเล่นน้ำกันเรื่อยๆเป็นหาดที่ยาว พอสมควรก็คาดว่าอยู่ประมาณสัก2 กิโลนะครับความยาวของหาดนี่อยู่ประมาณ2 กิโลได้ รถก็สามารถที่จะจอด ตามไหล่ทางได้นะครับพักผ่อนตามใต้ต้นไม้นะครับ เป็นหาดที่สวย อีกหาดหนึ่ง อยู่อำเภอบ้านฉาง จังหวัด ระยองนะครับ ก็ขอเชิญชวน มาเที่ยวกันได้นะครับ อันนี้นักท่องเที่ยวนะครับได้มาแล้วก็ ทำเป็นปิ้งย่างมาพักผ่อนนะครับที่ หาดน้ำรินนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าสดชื่นเลยทีเดียวสำหรับ หาดน้ำริน ของอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียง เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าใหม่ซึ่งลุงเลก็จะพา ไปเที่ยวในบรรยากาศที่ สดชื่นต่อไป สวัสดีครับ